ค่ะและสำหรับนาฬิกาแบบสุดท้ายนี้นะคะ ก็คือจะรวมทุกแบบที่ครูผึ้งสอนไปเลย สีเหลืองนี่ก็คือนาฬิกาปกติก็คือมีเลขหนึ่งถึงสิบสองนั่นเองค่ะ ส่วนวงข้างนอกนี้นะคะ ก็คือวงของช่วงเวลากลางวันนั่นเองค่ะ ช่วงเวลากลางวันนะคะ ส่วนสีฟ้าจะเป็นช่วงเวลากลางคืนค่ะ วงสีขาวข้างนอกนี้ก็คือจะเป็นส่วนที่บอกนาที เดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ ครูผึ้งก็จะชวนเด็กๆมาดูนาฬิกาเรือนนี้ค่ะ นาฬิกาเรือนนี้นะคะ ประกอบไปด้วยหลายวงมากเลย ซึ่งจะเป็นการรวบรวมนาฬิกาทั้งหมดที่สอนมา ทั้งนาฬิกาแบบปกติที่เราเห็นในชีวิตประจำวัน แล้วก็นาฬิกาที่แบ่งเป็นกลางวันและกลางคืนด้วยนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าอะไรเป็นอะไรบ้างนะคะ วงไหนคืออะไร มาดูกันที่สีเหลืองค่ะ สีเหลืองเขาบอกว่าเป็น หน้าปัดนาฬิกาโดยทั่วไปนะคะ หน้าปัดนาฬิกาโดยทั่วไปก็คือจะมีเลขหนึ่งจนถึงเลขสิบสองอ่าเหมือนนาฬิกาปกติทั่วไปที่เราเคยเห็นนะคะ ต่อไปสีชมพูค่ะ คือช่วงเวลากลางวันนะคะ กลางวัน ก็จะตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงหกโมงเย็นนะคะ เราก็ไล่ไปเลยค่ะ ตั้งแต่ หกโมงเช้า เจ็ดโมง แปดโมง เก้าโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมง สิบสองโมง หรือว่าตอนเที่ยงนั่นเองนะคะ พอเที่ยงเสร็จแล้วก็เป็น สิบสามนาฬิกาหรือบ่ายโมง บ่ายสองโมง บ่ายสามโมง บ่ายสี่โมง บ่ายห้าโมง โอ้ย ห้าโมงเย็นนะคะ แล้วก็มาหกโมงเย็น เพราะฉะนั้นอันนี้คือช่วงเวลากลางวัน ต่อไปช่วงเวลากลางคืนบ้าง กลางคืนเริ่มตั้งแต่หกโมงเย็นเลยไปจนถึงหกโมงเช้าของอีกวันหนึ่งนะคะ ก็มาดูค่ะ ตั้งแต่หกโมงเย็นหรือ สิบแปดนาฬิกานะคะ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อันนี้คือกี่ทุ่มบ้างเนี่ย อันนี้คือหกโมงเย็น อันนี้ สิบเก้านาฬิกาคือ หนึ่งทุ่ม สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม เที่ยงคืน แล้วก็มาตีหนึ่ง ตีสอง ตีสาม ตีสี่ ตีห้า แล้วก็หกโมงเช้านะคะ อันนี้จะเป็นช่วงเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ ส่วนสีขาวข้างนอกนี้นะคะลูก นี่เห็นไหม แต่ละช่วงเนี่ย มันก็จะแต่ละหนึ่งช่องคือหนึ่งนาทีนะคะ หนึ่งนาที สองนาที สามนาที สี่นาที ห้านาที ห้านาทีปุ๊บมันจะตรงกับเลขหนึ่งตรงนี้เห็นไหมคะ เออ หรือว่าที่หน้าปัดปกติก็จะเป็นเลขหนึ่งเนี่ยเห็นไหมคะ นี่คือห้านาที สิบนาที สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า นาที แล้วนี่คือ หกสิบ นาทีนั่นเองนะคะ หรือว่าพอตรง หกสิบ นาทีมันก็จะเลอะ มันก็จะตรงกับศูนย์นั่นแหละนะลูกนะ เนี่ย แต่ละช่วงเนี่ยคือ ห้า นาทีนะ อันนี้เขาทำให้เห็นชัดเจนเลยว่า เอ๊ะ มันนับยังไงนะ หนึ่งชั่วโมงมี หกสิบ นาทีก็คือนี่เองนะคะ รอบหนึ่งเนี่ยคือ หกสิบ นาทีนั่นเองค่ะ อ่า ทีนี้ถ้าเราจะใช้เข็มนะคะ อ่ะ เข็มที่ครูผึ้งทำเอาไว้นะลูกนะ นี่จะเห็นเป็นรอยประประประนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างยาวนะคะลูก เข็มสั้นจริงๆมันอยู่แค่นี้แหละ เข็มยาวคือตรงนี้นะคะ แต่ว่าที่ต้องทำเส้นประไปเพราะว่าเราจะได้เห็นวงข้างนอกด้วยนะลูกนะ อ่ะ ต่อไปเราจะมาลองหมุนเข็มนาฬิกากันบ้างนะคะ เวลาแรกที่ครูผึ้งอยากจะให้นักเรียนทดลองหมุนเข็มนาฬิกาก็คือ สี่นาฬิกา สี่สิบห้านาที อ่า เราจะหมุนยังไงดีคะ สี่นาฬิกาเข็มสั้นต้องอยู่ที่เลขสี่ใช่ไหม อ่า เลขสี่ สี่สิบห้านาที ไหนดูนาทีสิ สี่สิบห้านาทีตรงกับตรงนี้นะคะ อ่า หมุนไปเลย สี่สิบห้านาทีคือตรงนี้ก็คือตรงกับเลขเก้านั่นเองค่ะ ดังนั้น สี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที เข็มจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้ แต่เข็มสั้นจะไม่ตรงกับเลขสี่เป๊ะนะลูกนะ เพราะมันเลยมาละ สี่สิบห้านาทีตรงนี้ใช่ไหมคะ เข็มมันก็จะเลื่อนมาอยู่ระหว่างนะคะ อยู่ระหว่างเลขสี่กับเลขห้าแบบนี้ค่ะ จะไม่อยู่ตรงกับเลขสี่เป๊ะ แล้วก็จะไม่ถึงเลขห้านะคะ คือได้แบบนี้ค่ะ สี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าหากว่าเป็นสัก สิบห้านาฬิกาล่ะ สิบห้านาฬิกา ยี่สิบนาที เอาง่ายๆก่อนนะ อ่ะ ลองดูค่ะ สิบห้านาฬิกา คือช่วงไหนเข็มสั้น สิบห้า อยู่ไหนนะ สิบห้า อยู่ตรงนี้ ก็คือตรงกับเลขสามนั่นเองนะคะ สิบห้านาฬิกา ยี่สิบนาทีล่ะ ยี่สิบนาทีอยู่ไหนนะ ยี่สิบ อยู่นี่นะคะ ก็เลื่อนเข็มยาวมาอยู่ตรง ยี่สิบ นาทีค่ะ ก็จะได้เข็มประมาณนี้ แต่อย่างที่บอกว่าเข็มสั้นจะไม่ตรงกับเลขสามพอดี เพราะว่ามันเลยมาละ ยี่สิบ นาทีนะคะ ดังนั้นเข็มสั้นก็จะเลยมานิดหน่อย เข็มสั้นก็จะอยู่ระหว่างเลขสามกับเลขสี่ แบบนี้นะคะ แล้วเข็มยาวก็จะอยู่ตรงกับเลขสี่ค่ะ อันนี้ก็คือ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีนั่นเองนะคะ อีกสักหนึ่งตัวอย่างก็แล้วกันนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ขอเป็นสัก เก้านาฬิกา ห้าสิบสอง นาที อ่ะ ลองดูนะคะ แล้วก็มาดูเลยเข็มสั้นอยู่นี่นะคะ อ่ะ เข็มสั้นไป เข็มสั้นอยู่ที่เลขเก้าค่ะ เก้านาฬิกานะคะ ห้าสิบสอง นาทีอยู่ตรงไหนเอ่ย ห้าสิบสอง อยู่ตรงนี้นะคะ ก็หมุนไป เข็มยาวอยู่ตรง ห้าสิบสอง ก็จะได้แบบนี้ค่ะ แต่ว่าเลขเก้าจริงๆจะไม่ตรงกับเก้าแบบนี้นะ เข็มสั้นจะไม่ตรงกับเลขเก้า เพราะว่ามันเลยมาเท่าไหร่ละ ห้าสิบสอง นาทีนะคะ เลยมาห้าสิบสอง นาทีนี่คือใกล้จะถึงเลขสิบละ ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือ เก้านาฬิกาห้าสิบสอง นาทีค่ะ มาทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ช่วงเวลานาฬิกาปกตินะคะ ก็คือมีตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขสิบสองนะคะลูก หน้าปัดนาฬิกาจะมีแค่สิบสองเลขนี้เท่านั้นนะคะ แต่ว่าในหนึ่งวันจะมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้นมันจะเดินวนอีกหนึ่งรอบ พอเดินวนอีกหนึ่งรอบมันจะกลายเป็น สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพอดีนะคะ มันทำให้เราจะแบ่งช่วงเวลาออกเป็นกลางวันแล้วก็กลางคืนค่ะ กลางวันก็ตั้งแต่ หกโมงเช้านะคะลูก ไปจนถึง หกโมงเย็นนี่นะคะ หกโมงเช้าไปจนถึง หกโมงเย็น ส่วนช่วงเวลากลางคืนก็ตั้งแต่ หกโมงเย็นไปจนถึง หกโมงเช้าของอีกวันหนึ่งนั่นเองนะคะ แบ่งเป็นกลางวันแล้วก็กลางคืนค่ะ ส่วนสิ่งที่เด็กๆจะพลาดกันบ่อยก็คือตรงช่วงของนาทีตรงนี้นะคะ เลขหนึ่งเนี่ย ถ้าหากว่าเข็มยาวมันชี้เลขหนึ่ง มันไม่ใช่หนึ่งนาทีนะ แต่มันคือกี่นาทีลูก มันคือห้านาทีเลยนะคะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าอยู่ตรงนี้นะ ห้าตรงกับเลขหนึ่ง ในช่องระหว่างตรงเนี้ย ช่องเล็กๆพวกเนี้ยก็นับเป็นหนึ่งนาทีหมดเลยนะคะ ดังนั้นตรงเลขหนึ่งคือห้านาที อีกช่วงหนึ่งก็เพิ่มไปอีกห้านาทีกลายเป็นสิบ อีกช่วงหนึ่งก็เพิ่มอีกห้านาทีกลายเป็นสิบห้า ต่อไปเรื่อยๆแบบนี้จนครบหกสิบนาทีนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะก็สอนจบครบทุกอย่างแล้วสำหรับเรื่องของการบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีนะคะ หวังว่าต่อไปนี้เด็กๆจะดูนาฬิกากันเป็นแล้วนะ ไม่ว่าเข็มจะอยู่ตรงไหน เข็มสั้นเข็มยาวอยู่ตรงไหนต่อไปเราจะต้องบอกเวลาให้ถูกต้องแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปฝึกฝนทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ